สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Gaming ที วี นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงทฤษฎีของผมสกีในเรื่อง Skibidi Toilet ในแบบของผมนะครับ ว่าทฤษฎีนี้มันเป็นยังไงมันเป็นไปได้ไหมมันใช้ได้หรือเปล่า หรือว่ามันมั่วกันแน่ ทฤษฎีไม่มีคำว่าผิดถูกนะครับ หรืออาจจะผิดนั่นแหละครับ ทฤษฎีก็คือการคาดเดานะครับของผมนะ เพราะเราไม่มีสิทธิ์รู้ได้เลยว่าผู้สร้างเนี่ยเขาจะทำให้อนาคตของเรื่องเนี้ยมันเป็นยังไง ใครจะชนะนะครับ เออนะ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมายกทฤษฎีทั้งหมดนะครับ ที่ผมโคตรจะสงสัยเลยนะครับ ใครสงสัยและอยากจะตั้งทฤษฎีอะไรไว้นะครับ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ผมจะอ่านและกดใจให้ครบเลย เอาจริง ๆนะครับ ใครก็ตามที่ผมไม่ได้กดใจให้นะครับ อย่าน้อยใจนะครับ ผมอยากกดให้ทุกคนจริง ๆ นะ เออนะ ผมรักทุกคนที่มาดูช่องนี้นะขอบคุณผู้ติดตามหนึ่งหมื่น sub โคตรโคตรโคตรดีใจเลยอะโอ้โห แถมผมได้เงินแล้วนะครับ ผมมีรายได้เป็นของตัวเองนะ ขอบคุณมากๆที่ทำให้ผมมายืนจุดนี้นะ โอเค ผมรักทุกคน เอาละได้เวลาไปดูไปดูกันต่อนะครับ กับทฤษฎี Skibidi Toilet ที่ผมนั้นโคตรจะสงสัยเลยนะครับ ทฤษฎีที่หนึ่งเป็นไปได้ไหมว่า Titan Speaker สามารถเอาชนะ Glitch ได้ และ Glitch ไม่กล้าสู้กับ Titan Speaker โดยตรงนี้นะครับผมอิงจากคลิปคลิปนี้เลย อ่า โดย อี พี นี้นะครับ อี พี เท่าไหร่ผมไม่สนหรอก เอาเป็นว่ามันประชุมกันนะครับ เราจะสังเกตว่าไอ้บนตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันจะมีไอ้ตัวนี้ เวลาประชุมไปสักพักหนึ่งนะครับ เขาจะหายไปนะครับ แล้ว Speakerman นะครับจะโผล่มานะครับ Titan Speakerman โผล่มาปุ๊บ เจ้าส้วมตัวนั้นจะหายไปนะครับ เพราะเขารู้ว่าเขาอาจจะสู้ไม่ได้นะครับ นี่คือทฤษฎีที่หนึ่งเนาะ หรือทฤษฎีที่สองนะครับ อาจจะเป็นแค่ Easter egg เฉยๆนะครับ เพราะอีกไทม์ไลน์หนึ่งนะครับ มันจะเปลี่ยนกลายเป็นตัวนี้ อ่า ใช่ครับ มันคือ Glitch นะครับ มันออกแบ่งไปได้หลายทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นแค่คำใบ้ Easter egg หรือ spoil นะครับ กับทฤษฎีที่สองนะครับ น้องสู้ Titan Speakerman ไม่ไหวนะครับ น้องก็เลยหนีไปเลยนะครับ หนีไปเลยน่าใช่แล้วครับ ผมโคตรสงสัยเลย คือถ้าน้องถ้าถ้ามันจะเก่งขนาดเนี้ยทำไมมันไม่สู้กับ Titan Speaker มันสามารถรวบพวกเนี่ย พวกเนี้ยได้ยกตี้นะครับ เออนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าแบ่งออกเป็นสองไทม์ไลน์เลยนะครับ เออ ไทม์ไลน์แรกก็ไม่มีอะไรนะ ส่วนไทม์ไลน์ที่สองเนี่ย ถ้า Glitch สู้ Speakerman ไม่ได้ หรือไม่อาจจะไม่อยากสู้เฉยๆนะครับ เออ ส่วน Skibidi Man นะครับ หลายคนนะครับบอกว่ามันไปยึดร่างของเจ้า Speakerman ที่เป็นรุ่นใหญ่มานะครับ คือร่างของพี่คนนี้นั่นเองนะครับ เลยเป็นที่มาของความแค้นนะครับ ดูจากภาพน่าจะรู้นะ ทฤษฎีที่สามนะครับ ใครหลายคนคาดหวังมากเลยนะครับ ว่า Super Cameraman เนี่ยจะกลับมาช่วยเราไหม เพราะพี่แกยังไม่ตายนะครับ แค่หนีไปอัปเกรดแต่อัปเกรดแม่งอัปเกรดโคตรนาน หวังว่ากลับมาจะเก่งพอๆกับ G-Man นะ เพราะผมคาดหวังมากๆเหมือนกันนะครับ ว่าพี่แกนะครับจะกลับมาช่วยซูเปอร์หรือ Titan Speakerman ครับ เพราะพี่แกน่าจะเป็นความหวังสุดท้ายแล้วแหละ เพราะอย่างที่รู้กันนะครับว่า เรานั้นเสียรถถังไปแล้วนะครับ เป็นกองกำลังสำคัญด้วยนะครับ พูดถึงรถถังแล้วพูดถึงทฤษฎีที่สี่กันเลยครับ ทฤษฎีต่อมานะครับ เป็นไปได้ไหมว่ารถถังคันนี้ครับ อาจจะไม่ได้มีคันเดียวในเรื่องนะครับ อืมนะ เพราะผมคิดว่าองค์กรนี้นะครับ ไม่น่าจะเหลือแค่พี่เลเซอร์แมนนะครับ ถึงแม้พี่แกจะไม่อยู่กับเราแล้วนะ แต่มันอาจจะมีคนอื่นอีกที่ยังพอช่วยเราได้นะครับ ต้องรอดูในอนาคตนะครับ เออนะ ทฤษฎีต่อมาเลยนั่นก็คือนะครับ การที่จะเกิด Skibidi Toilet เนี่ย มันเกิดมาจากอะไรและพวกเขาเป็นใครนะครับคำตอบก็คือพวกเขาเคยเป็นคนมาก่อนนะครับ พวกเขาเหล่านี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าพวกเขานะครับเปรียบเสมือนผู้ติดเชื้อนะครับ ผู้ติดเชื้อนะครับจะกลายเป็นส้วมแบบนี้นะครับ และเขายังคงใช้นิสัยของเขาเดิมๆอยู่ อย่างเช่น ชายคนนี้เขาเคยเป็นตำรวจหรือนักร้องหรือนักดนตรีมาก่อนนะครับ เมื่อเขากลายเป็นส้วมนะครับ เขาก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นนะครับ เออ ยังคงใช้นิสัยเดิมนะครับ เพียงแค่ติดอยู่นิสัยหนึ่งนะครับ ที่พวกเขาจะทำพร้อมกันนะครับ นั่นคือร้อง Skibidi dop dop yes yes นะครับ เออนะ เออ yes นะ yes นะ เออ Y E S นะ เออ อย่าหาว่าผมทะลึ่ง โดยจากคนธรรมดานะครับ จะกลายเป็นส้วมกันครับ อิงจากคลิปนี้นะครับ นี่ครับ นั่งกินข้าวอยู่ๆกลายเป็นส้วมนะครับ มันเปรียบเสมือนโรคระบาดนะครับ จากคนกลายเป็นส้วมนะครับ ส้วมหัวคนนะครับ ไม่ใช่คนหัวส้วม <laughs> แม่ง คำถามต่อมาคือเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์ทั้งโลกทั้งเมืองและ Cameraman โผล่มาได้ยังไง Cameraman เป็นองค์กรนะครับ ที่จะช่วยเหลือมนุษย์ให้พ้นจาก Skibidi Toilet ที่ต้องการจะครองโลกนะครับ ซึ่งแน่นอนครับมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ ส่วนมนุษย์บางส่วนนะครับ ยังคงเหลือรอดอยู่นะครับ อยู่อย่างหลบซ่อนนะครับ เพราะว่าไม่สามารถทำอะไรเจ้าส้วมนี้ได้นะครับ เพียงลำพังนะ เออ Cameraman นะครับ พยายามจะช่วยโลกและเมืองนี้ไว้นะครับ มันอาจจะโจ่งแจ้งแล้วแหละว่าเขาอาจจะเป็นตัวดีนะครับ ทฤษฎีต่อมานะครับ คิดว่าใครเก่งกว่ากันครับ ส่วนความคิดเห็นส่วนตัวแล้วนะ ผมคิดว่าเก่งพอๆกันนะครับ เออนะ ผมคิดว่านะ ทุกคนคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ และที่สำคัญเลยสองคนนี้นะครับ เขาจะสู้กันไหมในอนาคต ผมว่ามีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ นะครับ ขึ้นอยู่กับคนสร้างเนาะ เออ และทุกคนล่ะ มีทฤษฎีอะไรกันบ้าง ตั้งแต่ดูคลิปผมมานะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ เราสามารถมาแชร์กันได้นะครับ เออ ทฤษฎีนะครับ ไม่น่าจะมีผิดมีถูกนะครับ แต่ว่าก็ต้องเป็นไปได้ด้วยนะ เออ ส่วนทีวีแมนเนี่ยจะโผล่มาไหม มีคนตั้งคำถามเยอะมากเลยนะครับ มันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่พี่แกจะเป็นมือที่สามนะครับ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ เพราะพี่แกนะครับชอบแอบตามตึกตามซอกมุมตึกนะครับ เออ และนี่เป็นทฤษฎีทั้งหมดนะครับ ที่ผมโคตรจะสงสัยเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ตรงใจท่านผู้ชมนะครับ ใครมีทฤษฎีอะไรครับ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เรามาคุยกันเยอะๆนะครับ เออ ส่วนใครนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ใครที่เป็นคนดูใหม่นะครับ ก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ ทำไว้หลาย อี พี แล้วนะครับ ก็สนุกไม่แพ้กันนะครับ แล้วมีหลายคนนะครับทำตามผมเหมือนกันเยอะมาก คนบางคนเนี่ยเขาทำคุณภาพกว่าผมด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ก็น่านะครับ เออนะ บุญใครบุญมันนะครับ เออ ใครบุญมากกว่าก็ยอดวิวเยอะไปนะครับ ทฤษฎีต่อมา G-Man ทำไปทั้งหมดเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่านะครับ ถ้าผมฟังมาไม่ผิดนะครับ เหมือนกับว่า G-Man เนี่ย น่าจะเคยเป็นมนุษย์มาก่อนเหมือนกันนะครับ แล้วเปลี่ยนให้ตัวเองกลายเป็นส้วมเพื่อจะยึดครองโลก เฮ้ย คือ <laughs> คือมันจริงปะวะ จะครองโลกทั้งทีแต่ดันมากลายร่างเป็นส้วมแล้วร้อง Skibidi dom dom yes yes เนี่ยนะ คิดได้ไงวะ เออ เป็นมนุษย์ดีๆไม่ชอบ หรือว่าเป็นมีความเป็นไปได้นะครับ ว่า G-Man นะครับ อาจจะทำการทดลองในสมัยที่เขายังเป็นมนุษย์ แล้วเขาก็อาจจะผิดพลาดนะครับ จนกลายเป็นส้วมอย่างนี้นะครับ ก็เลยต้องไม่มีทางเลือกนะครับ เนาะ โคตรหา และเคยสงสัยไหมครับว่าพวกมันนะครับ ประชุมหารือกันเรื่องอะไรนะครับ คือเราจะเห็นว่าทั้งเรื่องมันจะร้องอยู่แค่ Skibidi dom dom yes yes Skibidi ยี่ยี่อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ มันจะร้องอยู่แค่นี้นะครับ โดยมีความเป็นไปได้นะครับ ว่าไอ้เจ้าแก๊งเนี่ย มันอาจจะพูดถึงองค์กรลับหรืออะไรสักอย่างนะครับ ที่เปลี่ยนให้เจ้าคาเมล่านะครับ กลายมาเป็น Skibidi คือเหมือนคุยกันเรื่องแบบ Parasite นะครับ หรือเจ้าปรสิตนะครับ หรือไม่ก็คุยเรื่องเจ้า Glitch นะครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่ามันจะมันจะต่อเนื่องกันเลยนะครับ episode เนี่ยนะ ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่าไอ้พวกเนี่ยมันประชุมกันเรื่องอะไรอยู่นะครับ เราสามารถคาดเดาได้หลายเรื่องเลยนะครับนะ แล้วทุกคนนะครับคิดว่าไอ้เจ้าหัวหน้ามาเฟียเนี่ย หรือไอ้เจ้า Skibidi ตัวเนี้ย เออ นะ มันปรึกษาหารือเรื่องอะไรกันนะครับ ถึงขั้น Titan Speakerman ต้องตามมาเก็บถึงที่นะครับ เออ คิดดูแล้วกัน มันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญที่เรามองข้ามก็ได้นะครับทุกคน คิดยังไงกับคลิปนี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ต้องเรียนแอบเรียนหนักอยู่เหมือนกันนะ เออผมก็จะเพลียๆนิดนึงครับ บางวันก็ไม่ได้ลงคลิป เมื่อวานขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลงคลิป ผมอยากจะหาเวลาทำคลิปมากนะครับ เออนะ <laughs> ไหนจะการบ้านอีก เออสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องพอคลิปเพียงแค่นี้นะครับ จริงๆทฤษฎีเนี่ยมันสามารถแตกหักได้อีกเป็นร้อยๆเลยนะครับ ถ้าถ้าพวกเองคิดได้นะ เออ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เออ ยอดวิว ให้ยอดวิวนี้ <laughs> มันจะถึงหนึ่งแสนนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะ ฝากหลายหลายหมื่นคนหรือว่าหลายแสนคนที่ดูคลิปนี้นะครับ <laughs> จงถ้ากดติดตามให้ผมนะครับ มันจะดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ เป้าหมายของผมนั่นคือโล่เงิน เออ คิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหม นะ